การรักษาสภาวะปกติ ชีวิตเป็นยังอยู่ ของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิต สามารถพัฒนาปรับปรุง ทำทั้งหมดทำกิเลสโลภโกรธหลง ให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ได้สำเร็จตลอดเวลา ด้วยการนึกคิดรับรู้ จดจ่อ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางตัวตนที่แท้จริง ตลอดเวลาตลอดทุกอนุเวลาเป็นปกติ เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการ นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ประกอบเหตุสังเกตผลทนเอาเถิดประเสริฐนัก จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จของธรรมทั้งหมด ให้เป็นการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตลอดเวลาเป็นปกติ เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ขยายนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ครอบคลุมไปยังนิพพานทั้งหมด ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นการสร้างยุติธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้าง ยุคชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นสภาวะปกติ ของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำรงชีวิตเป็นอย่างอยู่ ทานศีลสมาธิ ที่ปกติ ละชั่ว ทำดีผ่องใสด้วย บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นปกติตลอดทุกอนุเวลา ตลอดเวลา ท่ามกลาง การรุกของธรรมอื่นที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งหมายรวมเป็นธรรมกิเลสโลภโกรธหลง ที่นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ยังดำรง ชีวิตเป็นยังอยู่ปกติ ทานศีลสมาธิปกติ อยู่ในสภาวะรุกเข้าสู่ ธรรมกิเลสโลภโกรธหลง เพื่อพัฒนา ให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เปลี่ยนจากธรรมไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัย ไม่อโหสิกรรม เกิดเป็นธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างสมบูรณ์ขึ้นไปตลอด วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ที่เป็นโครงสร้างกทมขอ ที่เป็นโครงสร้างของกิเลส ที่รุกเข้ามาในตัวของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาบังคับควบคุมให้ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นคู่กรรมคู่เวรเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ บังคับให้ตายบังคับให้ ร่างกายเสียสภาพปกติ เสียความเป็นลักษณะมหาบุรุษ เสีย ที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ บังคับให้เกิดอภิสังขาร เป็นภัยพิบัติ ทำร้ายทำลาย แต่ละท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รวมกันทำร้ายตัวเองทำร้ายซึ่งกันและกัน ที่เกิดจากการ สร้างเลี้ยงรักษาบังคับควบคุมสั่งการ จากธรรมกิเลสโลภโกรธหลง ที่รุกเข้ามาในนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร หลอกลวงไหลเวียน อยู่ในตัวท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำโครงสร้างกทมขอซึ่งเป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ เกิดการขาดแคลนอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย ขาดแคลนพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซึ่งเป็นการขาดแคลน ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเป็นการขาดแคลนธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ซึ่ง ประกอบ ธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบ ขึ้นเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ได้เพิ่มมากขึ้น เรื่อยๆ ดำรงชีวิตเป็นอย่างอยู่ที่สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จ ไม่ลำบาก ไม่ติดขัดขับข้องใดๆ หยุดวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตทั้งหมดได้อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา เกิด ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไหลเวียนมาจากศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นปกติ ซึ่งเป็นตำแหน่งอู่ มหาสมุทรบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีมาก สามารถสร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการ ให้ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำรงชีวิตเป็นอย่างอยู่ อย่างสุข สงบร่มเย็น ไม่เร่าร้อน ร่ำรวยรุ่งเรือง เกิดสมบัติใหม่ๆเพิ่มขึ้นตลอดอย่างต่อเนื่อง ที่ได้จากการรุกเข้าสู่ธรรมกิเลส โลภโกรธหลง เพื่อให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิดพัฒนา ธรรมกิเลสให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรหน่วยใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ที่เกิดจากธรรมกิเลสโลภโกรธหลง หยุดอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลา จากการนึกคิดรับรู้จดจ่อ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หยุดนิ่งเฉย หยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ สงบร่มเย็น ตลอดเวลาตลอดทุกอนุเวลาเป็นปกติ เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษาเป็นพ่อแม่ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งหมดทุกส่วน ทุกรายละเอียด อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลาเป็นปกติ เป็นทานศีลสมาธิที่ปกติ ที่เกิดเป็น ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆอย่างสมบูรณ์เพิ่มขึ้น ที่ได้จากตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นศูนย์กลางอู่มหาสมุทรบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นตำแหน่งศูนย์กลาง จักรวาล พระต้นธาตุต้นธรรมหรือจักรวาลพระบรมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นตำแหน่งศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ของกายพระบรมพุทธเจ้าหรือกายพระต้นธาตุต้นธรรม ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ของ พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย ของ คุณยายอาจารย์มหารัตนะอุบาสิกาจันทนนกยูง ของ ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมด ทั้งแบบมีวิญญาณธาตุแบบไม่มีวิญญาณธาตุ ซึ่งเป็นตำแหน่งศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของกายพระต้นธาตุต้นธรรม หรือกายพระบรมพุทธเจ้า ของพวกเราทั้งหมด ของคนของสัตว์ทั้งหมด ซึ่งมีกายพระต้นธาตุต้นธรรมหรือกายพระบรมพุทธเจ้า อยู่ในจักรวาล พระต้นธาตุต้นธรรมหรือจักรวาลพระบรมพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลา คนสัตว์สิ่งของ จึงสามารถนึกคิดรับรู้ จดจ่อณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้เป็นปกติ ซึ่งเป็นตำแหน่ง ศูนย์กลาง ตัวตนที่แท้จริงของเรา ที่เกิดจากการดึงดูดของศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียด ดึงดูด ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นเครื่องจักรเป็นพลังงานละเอียด ที่ไหลเวียนอยู่ในตัว ของเราในตำแหน่งเส้นทางสายกลาง ในตำแหน่งแกนกลางเส้นทางสายกลาง ของทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ตัวอย่างที่อยู่ในจักรวาลมนุษย์ ที่มีธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไหลเวียน อยู่ในเส้นทางสายกลางแกนกลางเส้นทางสายกลาง ของคนของสัตว์ของสิ่งของทั้งหมด ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรดึงดูดซึ่งกันและกัน เกิดเป็นการนึกคิดรับรู้จดจ่อ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเป็นการดึงดูดบ่อเกิด เป็นการทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพ ของศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นปกติตลอดเวลา รุกเข้าหาธรรมทั้งหมดรุกเข้าหาธรรม กิเลสโลภโกรธหลง เพื่อพัฒนาปรับปรุงเกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รวมกันเป็นกระแส ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไหลเวียน ไปทุกส่วนนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นวงจร หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรเป็นปกติ เราจึงสามารถนึกคิดรับรู้ จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้ตลอดเวลา ได้ตลอดทุกอนุเวลาเป็นปกติ เป็นการทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพ ของตัวตนที่แท้จริงของเรา ซึ่งเป็นการดึงดูดบ่อเกิดของศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดซึ่งกันและกัน อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา ตลอดทุกอนุเวลาเป็นปกติ วงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ของธรรมทั้งหมด ของธรรมกิเลสโลภโกรธหลง มีศูนย์รวมจากศูนย์กลาง ดวงกลม ปฐมเริ่มแรก ของธรรมกิเลสโลภโกรธหลง ซึ่งเป็นศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกของธรรมกิเลส ธรรมอัพยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิดการไหลเวียนของกระแสธรรมกิเลส รุกเข้าสู่ นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไหลเวียนอยู่ในท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ในส่วนด้านนอก ของแกนกลางเส้นทางสายกลาง สร้างวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ สร้างโครงสร้างกทมขอ ซึ่งเป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตที่รุนแรงอยู่ตลอดเวลา การหยุด วงจร หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ของธรรมอื่นที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งหมายรวม คือการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ของธรรมกิเลสโลภโกรธหลง จึงต้องหยุดณตำแหน่ง ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ด้วยการนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตลอดเวลาตลอดทุกอนุเวลาเป็นปกติ จึงหยุด วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ หยุดการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ของธรรมกิเลสโลภโกรธหลง ได้อย่างสมบูรณ์ เปลี่ยนการหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ของธรรมกิเลสโลภโกรธหลง เป็นการหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากการประกอบเหตุสังเกตผลทนเอาเถิดประเสริฐนัก ตลอดเวลาเป็นปกติ เป็นทานศีลสมาธิ ปกติ เป็น ละชั่วทำดีผ่องใสด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นปกติ เป็นการรักษาตัวตนที่แท้จริงของเรา ซึ่งเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ให้ครอบคลุม อย่างสมบูรณ์ทั้งนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ครอบคลุมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ อย่างสะดวกราบรื่นง่ายดายรวดเร็วครบถ้วนสมบูรณ์ ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรตลอดไป ด้วยการนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางตัวตนที่แท้จริงของเราตลอดเวลาทุกอนุเวลาเป็นปกติ ด้วยความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ด้วยการยิ้มแย้มแจ่มใสปีติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบ จากตำแหน่งละเอียดสุด ครอบคลุมไปถึงตำแหน่งหยาบสุด เป็นปกติตลอดเวลา ยิ้มแย้มแจ่มใส ปีติเบิกบานกว้างขวาง จากตำแหน่งละเอียดสุดครอบคลุม อย่างสมบูรณ์ ไปทุกตำแหน่งหยาบ ครอบคลุมกว้างขวางสมบูรณ์ ขึ้นไปเรื่อยๆ ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เป็นทานศีลสมาธิ ที่ปกติมากขึ้นไปเรื่อยๆทุกอนุเวลา ปรับให้เป็นทานศีลสมาธิ ที่สมบูรณ์ขึ้นไปเรื่อยๆไม่ซ้ำธรรมไม่ซ้ำธาตุ รับกับการรุกของธรรมกิเลสโลภโกรธหลง เปลี่ยนธรรมกิเลสโลภโกรธหลงซึ่งสร้างวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ให้ชีวิตเป็นอย่างอยู่สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิต วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตที่มาก จึงเป็นโอกาสของการเกิดขึ้นของธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่มาก เป็นโอกาสของการรวบรวมสมบัติได้เพิ่มมากขึ้น ให้เราทุกท่าน เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ให้เราทุกท่าน ยิ้มแย้มแจ่มใส ปีติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัดไม่คับแคบ ทั้ง ตำแหน่งละเอียดสุดครอบคลุมอย่างสมบูรณ์ ทุกตำแหน่งหยาบสุด ครอบคลุมทุกตำแหน่งทั้งละเอียดทั้งหยาบ ยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดครับไม่คับแคบ กับการรวบรวมธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการรวบรวมสมบัติ ทั้งหมด ทั้งนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นเจ้าของร่วมกันทั้งหมด ทุกธรรมทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ได้เป็นเจ้าของสมบัติร่วมกันทั้งหมด เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหญ่ เป็นศูนย์กลาง อู่ มหาสมุทรบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหญ่ เป็นศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิด ธรรมทั้งหมด เป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ เป็นยุคชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่สมบูรณ์ขึ้นไปตลอด เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างสะดวกราบรื่นง่ายดายรวดเร็วครบถ้วนสมบูรณ์ตลอดไป